นี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับ
Honda Jazz เหมือนเดิมตามคำเรียกร้องของ
แจ๊ส
FC นะครับ
นี่
FC ของเราเรียกร้องมา ก็คือจากคลิปรอบที่แล้วนะที่เราเปรียบเทียบนะครับเป็น Honda Jazz ปี 08 กับ Honda Jazz ปี 2011 นะครับ วันนี้เหยื่อของเรามาใหม่ เป็น Jazz อะไร Jazz Japan ครับผม
Jazz Japan
Jazz Japan เนี่ยก็คือเหมือนกับแจ๊สไทยทุกอย่างครับ แต่ว่าเป็นตัวที่นำเข้ามาตอนที่โรงงานน้ำท่วมตอนปี 54 นะครับ นี่มีนี่ด้วย แผ่นบังสัมภาระมาจากโรงงาน มาดูยางอะไหล่กัน ไหนๆแล้วก็เปิดข้างหลังกันแล้ว นี่ครับผม เปิดมาไม่เจอยางนะครับ เจอโฟม <laughs> นี่ครับยางจะเป็นแบบบางๆ นี่เป็นแบบโลโปรไฟล์
นี่คือต้นตำรับเลยนะของเดิม
ยางอะไหล่ ใช่ แล้วก็เนี่ยเป็นโฟม ถ้าแจ๊สไทยเปิดมาจะเจอยางอะไหล่เลย ถ้าไปดูคลิปเก่าๆของเรานะครับ อันนี้เป็นชุดเครื่องมือ จะอยู่ตรงนี้ แทน แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้เป็น Jazz Japan เป็นเวอร์ชัน2ด้วยนะ เพราะว่าตัวแรกที่เอาเข้ามาขายในไทยอะครับ ช่วงน้ำท่วมล็อตแรกอะตรงเนี้ยมันจะมีรีโมท อ๋อเสียง ตัวเนี้ยมันจะมีตัวปรับวิทยุ และวิทยุจะเป็นฟอนต์ปกตินะครับ แต่ตอนนี้ฟอนต์เป็น Pioneer นี่ ตัวนี้เป็นล็อต2หน้าจอเป็น Pioneer นะครับ 5.8 นิ้วนะครับ นี่อะไร ตัวปรับแอร์นะครับผมเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ มีฮีเตอร์ด้วยเราเปิดให้ดู นี่นะครับปุ่มเปิดปิดนะครับ นี่นะครับปรับอุณหภูมินะครับผมอันนี้ปรับความแรงพัดลม อันนี้ปรับอุณหภูมินะครับ ปรับโหมดการทำงานของแอร์นะครับส่องเป่าตรงไหนนะเปิดปิด AC นะครับ แล้วก็ มีฮีเตอร์นะครับผมนี่ถ้าเราปรับเป็นอย่างเงี้ย จะออกเป็นลมร้อนเลยนะครับ นี่ไม่ธรรมดา ที่เหลือนะครับ พวงมาลัยตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังมาจากโรงงานแล้วก็จะมีหนังอย่างเงี้ยเป็นหนังแบบสปอร์ตมานะครับ แล้วก็หัวเกียร์จะเป็นหุ้มหนังมานะของไทยจะไม่หุ้มหนังมานะ แต่พวงมาลัยและหัวเกียร์ตรงนี้จะไม่หุ้มหนังมา แล้วก็หน้าปัดเอยอะไรเอยจะเหมือนกันหมดนะครับเลื่อนไมล์ จะเป็นสีส้มล้วนนะครับ ตรงกลางจะมีหน้าจอ MID นะครับ จะเป็นสีส้มล้วนส่วนสวิตช์เปิดปิดไฟหน้า เป็นปกตินะครับเหมือนของบ้านเรานั่นแหละแล้วก็สวิตช์พับกระจกนะครับ พับกระจกไฟฟ้าก็เหมือนของบ้านเรา แต่อีกจุดเด่นหนึ่งของ Japan ที่ไม่เหมือนของไทยก็คือเรื่องของเบาะ เบาะตัวเนี้ย มันจะยังไม่แนะนำให้เอาไปหุ้มหนังแต่ปัจจุบันเนี้ยร้านที่เขารับหุ้มหนังที่ มีแอร์แบ็กสำหรับเบาะที่มีแอร์แบ็กนะครับเขาเริ่มทำได้กันแล้วสมัยก่อนมันยังไม่ค่อยมีที่ให้ทำนะครับ รถคันนี้มีแอร์แบ็ก6ลูกนะครับ ด้วยที่ว่ามันเป็นสเปคญี่ปุ่นจะมีด้านหน้า2นะครับ ที่เบาะหน้านะครับ2ก็คือจะแตกไปด้านหลังนะครับแล้วก็บริเวณเสานะครับ ตรงนี้จะเป็น side airbag เป็นม่านนะครับผม จะเป็นม่านนะครับยาวมาถึงข้างหลังนี่เลย <coughs> นี่นะครับ
นี่
จะเป็นแอร์แบ็กนะครับผม
ที่เหลือก็จะเหมือน ของเดิมเหมือนตัวของไทย
เหมือนของไทยแหละ แล้วก็ หลังคา วัสดุที่เอามาหุ้มผ้าหลังคาดูนะครับมันไม่เหมือนกับของไทย เห็นปะของไทยมันจะเป็นกระดาษอะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนผ้าเหมือนรถหรูอะ ถ้าไม่สังเกตไม่รู้นะ แล้วก็
มันจะแบบดูดีอ่ะ
กระจกสองหน้าใหญ่มาก ไง
อื่นก็เหมือนเดิม
วัสดุมันดูดีนะ การประกอบค่อนข้างดีแล้วก็ ในส่วนของเบาะหลังนะครับจะมีเข็มขัดนิรภัย ของคนที่นั่งตรงกลาง จะเป็นแบบดึงมา คาดตรงกลางนะครับ โดยที่ปกติถ้าเป็นตัวไทยจะเป็นตัวรัดเอวเฉยๆนะครับ มาฟังเสียงสตาร์ทนะครับ โอ้เสียงสตาร์ทเพราะมากนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆใสๆเลย เครื่องยนต์จะเป็นสเปคเดียวกับของไทยเนี่ยแหละครับเป็น L15 นะครับผม1,500 ซีซีเกียร์อัตโนมัติ 5 speed torque converter นะครับเหมือนกันหมดแต่ว่าอีกจุดสังเกตหนึ่งคือ ตรงเนี้ยโลโก้ Honda กับคำว่า iVTEC เนี่ย ถ้าของไทยตรงเนี้ยมันจะเป็นโครเมียม แต่พอเป็น Japan อันนี้เป็นสีดำ และเลขตัวถังตำแหน่งของเลขตัวถังจะอยู่บนนี้ เนี่ย นี่คือตำแหน่งของเลขตัวถังของตัว Japan นะครับที่เอาไว้ขูดนะครับ ถ้าของไทยตำแหน่งขูดเลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้ นะครับจะอยู่บริเวณเบาะหลัง ด้านขวา จะอยู่ตรงนี้นะครับของไทยจะอยู่ตรงนี้ ไฟหน้านะครับเป็น HID นะครับเป็นซีนอนมาจากโรงงานนะครับ นี่อันนี้ไม่ได้ใส่เองนะครับมาจากโรงงานเลยแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับปรับสูงต่ำของไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไม่ให้แยงตาด้วย ส่วนไฟตัดหมอกจะมีเหมือนของไทยเนี่ยแหละครับเป็นตัวปกตินะครับ มาดูในส่วนของ label ที่ฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับคานยังไม่เคยถูกถอดนะครับคานเดิมหมดเลยนะครับ
หม้อน้ำเดิม
รถคันนี้ยังไม่เคยแกะ ทำสีใดๆนะครับไม่เคยทำสีตรงไหนเลย ในส่วนของกระจกบานหน้านะครับจะผลิตโดยนิปปอนนะครับ นี่นะครับ Japan นะครับ แล้วก็นี่นะครับ กระจกอื่นๆนะครับ นี่นะครับ AGE นะครับอันนี้ก็ของ เขานะครับ เนี่ยถ้าของไทยมันจะมีอีกแบบหนึ่งของไทยจะปั๊มอีกแบบหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ แล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่เป็นฝั่งขวา เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะอ่านไม่ได้ครับมันจะต้องอ่านจากข้างใน เนี่ยมันจะเป็นตรงข้าม เนี่ยต้องมาเปิดอ่านจากด้านในถึงจะเห็น ไม่เห็นนะครับนี่นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดูของ Japan นะครับ เพจอ่ะถ้าในไทยจะเป็นสีเขียวเนี่ยเป็นเพจ Japan จะเป็นสีดำนะครับ เนี่ย Honda Motor .co .ltd Japan นะครับ เลขตัวถังอ่ะของไทยจะขึ้นต้นด้วย MRHGE นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็น MIJHMGE นะครับแล้วก็เป็นเลขตัวถังนะครับอันนี้ขออนุญาตบังไว้บางส่วนนะครับ อีกเรื่องที่ต้องรู้นะครับ ถ้าเป็นแจ๊สไทยจะเติม E20 ได้ แต่พอ Jazz Japan จะเติมได้แค่ E10 นะครับ เติม E20 ไม่ได้นะเด็ดขาดนะครับผมไม่แนะนำนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่การปรับจูนของกล่อง หรือเป็นที่หัวฉีดนะครับ ก็คือจะไม่แนะนำให้เติม E20 นะครับ ใช้ได้เป็นแก๊ส 91 หรือแก๊ส 95 ครับ ก็สำหรับคนที่ Jazz lover นะครับ หรือคนที่รักแจ๊สนะครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแจ๊สนะครับ เป็น Jazz Japan นะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าเก็บสะสมมากนะครับสำหรับคนที่รักนะครับ เพราะว่า option ความปลอดภัยเขาเยอะกว่าบ้านเรานะครับ แล้วก็การประกอบดีกว่าบ้านเรานะครับ การเก็บเสียงดีกว่าบ้านเรานะครับ วัสดุที่เขาบุมาใต้ ตรงพรมอ่ะดีกว่าบ้านเรานะครับ ก็คือเสียงเงียบกว่าขับดีกว่านะครับ แล้วก็พวกยางขอบประตูอย่างเงี้ยก็จะเก็บเสียงได้ดีกว่านะครับ จะค่อนข้างเงียบกว่าจริงๆนะครับ แต่ว่าอีก option หนึ่งที่ผมขัดใจมากเลยคือ มันไม่มีที่วางแขนนะครับ ถ้าแจ๊สไทยมันจะมีที่เท้าแขนในรุ่น SV รุ่นนี้ SV ก็จริงแต่ไม่มีที่วางแขนให้ นะครับขาดแค่นั้นเอง แต่ที่เหลือมีจอแล้ว มีแอร์แบ็ก6ใบแล้วนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละ แอร์ออโต้อย่างเงี้ย มีฮีเตอร์ด้วย คุ้มนะครับผมกับราคาประมาณ 300,000 ปลายๆนะครับ 300,000 กลางๆถึงปลายๆ แล้วแต่คนหาได้นะครับ แต่หลักๆ 300,000 ต้นๆ ไม่มีนะครับ Jazz Japan หายากจริง นะครับ กับสภาพนี้นะครับ clean clean ไม่เคยทำสีมาเลยนะครับทั้งคัน
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้
ครับขอบคุณครับ
สั้นๆประมาณนี้